มึงอีไม่ขอทาน แต่ว่าโอ้โหในด้อมนี่ขอช่ำอีไม่ขอทาน
กูไปขอตรงไหนอีเพชรอีสัตว์
โอ้ยเบียร์ไม่ขอทานออนไลน์นะคะ แม่เหล่าไม่ให้ปักหมุดโอ้ยหยุดตอแหลก่อนลูกแค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วค่ะ
กูไปขอตรงไหนอีเพชรอีสัตว์อีปากเบี้ยว
โอ้ยอีกระเทยชาติชั่ว อีกระเทยเล่นยา อีกระเทยเป็นหนี้เป็นสินยุดอีกระเทยอีกระเทยลืมบุญคุณคน จำไว้เลยนะ มึงไม่วันเจริญค่ะต่อให้มึงกลับมาเกิดอีกสิบรอบ
จริงเหรอ
มึงก็ต่ำอยู่ใต้ตีนกูเหมือนเดิม
จริงเหรอเพชร
ไม่ต้องท้ายเคยประจวบเก่งจริงมาเลยค่ะ
จริงเหรอ ดูเหมือนไม่ใช่นะ
อ่ะวิสงสารอ่ะ
กูจะลงไลฟ์แล้วนะ
สู้ๆนะคะขวดน้ำให้แล้วนะคะ ดูนี่นะคะ นี่ขวดน้ำให้แล้วค่ะ
ขวดน้ำอะไรโดนโทรศัพท์แล้วตัวเต็มไปหมดงงมากเลยอะ โทรศัพท์พังอะ
น้ำโตน้ำโตหยุดก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โทรศัพท์น้ำโตพังอะเจ๊ก็มันตัวไหนเนี่ยแสนหนึ่ง
นะโมตัสสะ